สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาวันนี้นะครับเพิ่มโอกาสคู่เทพมาแล้วนะครับต่อเนื่องจากคลิปเมื่อเช้านะครับที่อัดเอาไว้เมื่อคืนนะแล้วเราเห็นนะครับว่าตัวเกมมาแจ้งประกาศเรียบร้อยครับเพิ่มโอกาสคู่เทพรอบสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ เพิ่มโอกาสคู่เทพนะครับจะมีถึงวันที่ 24 อันนี้ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าวันจันทร์ที่ 22 นะครับก็น่าจะประมาณ 10 โมงเช้านะวันจันทร์ที่ 22 นะครับก็ตั๋วกาชา 20 ใบจากกิจกรรมโคโลโบอันนี้คือสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะไม่น่าจะมีแล้วนะยกเว้นว่าจะมีแบบพิเศษนะเป็นกิจกรรมของพวกญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันอะไรประมาณนี้แต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีทุกรอบนะครับส่วนเกียร์นะครับก็ยินดีด้วยนะเพราะอย่างที่บอกว่าบางรอบเนี่ยบางรอบโคโลโบเนี่ยเกียร์เนี่ยมันจะแบบเพิ่มโอกาสแค่รอบเดียวแต่ว่าหลังๆเนี่ยก็อย่างที่บอกนะว่าเหมือนเขาก็อยากขาย อยากขายก็เลยเพิ่มโอกาสอีกรอบนะครับซึ่งเป็นเกียร์ที่คนอยากได้มากสุดอาวุธลับของริวโกนะครับถามว่ามันดียังไงนะครับคือมันจะดีกว่าเกียร์ลูกตุ้มน้ำนิดนึงตรงที่ว่ามันมีปล่อยตัวไวซึ่งในลีกสูงเนี่ยเราบอกแล้วนะครับว่า Ranger นะครับเบื้องต้นต้อง max ปุ๊บใส่เกียร์ลดแร่แล้วพอลีกมันสูงขึ้นไปอีกเนี่ยไม่พอละต้องปล่อยตัวไวด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยอาวุธลับของริวโกนะครับมันก็เลยใช้ได้ดีนะครับ ส่วนเพิ่มโอกาสเกียร์ตอนนี้ก็จะเป็นดาวกระจายของไคโอนะครับก็เป็นเกียร์ไม้คือมันก็ใส่ได้นะเพราะว่ามีพลังโจมตีรวมมีพลังโจมตีรวมก็ใส่ตัว damage ได้เลยตามปกตินะครับแต่ว่าถ้าจะหวังผลตี skill โดนแน่นอนเนี่ยมันไม่เท่านะครับเพราะว่ามันเป็นแค่ตีธรรมดาโดนแน่นอนนะ ฉะนั้นก็ตามชอบครับจะเก็บไว้เปิดอะไรโอเควันนี้ครับเราไม่มีตั๋ว เดี๋ยววันนี้นะครับเราไม่มีตั๋วถามว่าทำยังไงซื้อร้านค้ากิลก็อาจจะไม่ไหวหรือเปล่า เดี๋ยวดูกันนะครับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาเปิด นี่เลยครับ มาเปิดหีบโบนัสครับในตู้ Ranger Pass กันนะครับเดี๋ยวดูว่าจะได้ไหมเพราะตรงนี้เนี่ยตั๋วกาชานะครับถ้าได้ก็คือ3ใบ3ใบนะครับ ได้มาผมอาจจะไปซื้อเพิ่มไหม จะซื้อเพิ่มให้นะเพื่อมาเสี่ยงเปิดนะครับคือเปิดในช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับในการลุ้นนะเพิ่มโอกาสคู่เทพครับมาใหม่ๆเรียกได้ว่ามันก็ยังสดๆอยู่ครับ โอ้จะได้ไหม โอ้โหนี่กักเอาไว้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะผมว่าน่าจะได้สัก อันหนึ่งไหมก็คือ3ชิ้นนะครับ ฮึบ โอ้ดูท่าทางคลิปนี้ จะได้เปิดหรือเปล่าโอ้โห ID หลักไม่ได้เปิดครับ มาลุ้นกันต่อที่ ID 2นะครับID 2มีตั๋วไหมไม่น่าจะเหลือนะคือ ID นี้เปิดไม่ได้อะไรเลยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่านะคลิปนี้ไม่รู้นะว่าจะได้เปิดหรือเปล่านะครับ โอเค6รอบ3ใบที่เหลือเดี๋ยวไปซื้อร้านค้ากิวครับเพราะจำได้ว่าน่าจะ ซื้อยังไม่ครบเท่าไหร่เพราะเหมือนในนี้นะผมยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะ ร้านค้ากิวครับอาจจะซื้อไปแล้วสักใบหนึ่งมั้ง โอ้โหออกก่อนเถอะไม่ออกสักทีนึง อันเนี้ยผมว่ามันต้องเก็บกักเอาไว้นะครับจนใกล้ๆจะจบรอบวันนี้มันเหลืออีกตั้ง10วันนะโดยปกติเนี่ยถ้าเกิดเก็บยาวจนเกือบจบรอบนะครับ มันจะต้องเปิดได้อะอย่างน้อยนะหนึ่งอันนะเดี๋ยวเกิดโชคดีอาจจะได้แบบ 2-3 อันติดรัวๆเลยนะครับอันนี้หมายถึงตัวกาชานะมาแล้วโอเค ฮ่าได้แล้วครับ มา ก็มี3ใบนะครับต้องไปซื้อนะครับ เฮ้ยเดือนนี้ผมยังไม่ได้ซื้อเลย คือ ID นี้เนี่ย มันยังเปิดอะไรไม่ได้เลยไงคือหินปลุกพลังก็ยังไม่ได้ใช้นะครับเรียกว่าหินปลุกพลังอาจจะเยอะเลยครับอาจจะต้องเลือกซื้ออย่างใดอย่างหนึ่งอย่างที่ผมบอกนะว่าถ้ารีบใช้กบม่วงแบบจะครบ20ตัวอยู่แล้วก็ต้องมาซื้อกบม่วงนะแต่ถ้าเกิดแบบเอ้ยมีตัวที่ทำ9ดาวได้และเป็นตัวที่เจ๋งเนี่ยก็ต้องมาเลือกซื้อหินปลุกพลังนะผมไม่แนะนำให้แบบว่าต้องซื้อให้ครบนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะมีไม่พอไงคือเราต้องคิดเผื่ออนาคตนิดนึง โอเคซื้อไปแค่2ครั้งเองนะครับมาได้ลุ้น1รอบ <laughs> เบาๆครับ ตู้อยู่ข้างล่างนะครับ ระวังให้ดีนะเพราะว่าตู้เพิ่มโอกาสคู่เทพนะครับมันเพิ่งมานะครับ5ใบอาจได้เสียว เอ้ยอย่าลืมนะผมบอกแล้วนะครับอย่าได้ดูถูกอย่าได้ดูถูกนะครับตั๋ว5ใบ10ใบ15ใบ20ใบนะครับหลายคนเปิดได้แล้ว บางทีมันมาในครั้งแรกนี่เบาชาวร็อกตัวจริงนะครับก็ยังไม่ได้นะ มาลุ้นกันต่อที่ ID7 นะครับมีชินจังแล้วนะครับก็อยากจะได้คอมโบนะมาอีกสักตัวหนึ่งนี่น่าจะแจ่มมากนะครับID นี้ผมไม่ค่อยได้เก็บ เท่าไหร่นะครับ ขอเช็คนิดนึง โอเค6 4 24นะครับเปิดได้4รอบ4รอบมาสักชิ้นหนึ่งไหม ฮึบ โอ้เราดูทรงแล้วลุ้นยากหน่อย ฮึบ สุดท้าย เอาหน่อยนะอยากเปิด มาโอเคครับ มา ซื้อเพิ่ม เดี๋ยวก่อนนะ มีเท่าไหร่มี4ซื้อใบเดียวโอเคแบบนี้โอเคหน่อยนะ เพราะว่ายังไม่ได้ซื้อเนี่ยยังไม่ได้ซื้อเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คกบดูก่อนว่า ID นี้เนี่ยผมจะต้องซื้อกบม่วงไหมคือเดือนหน้ามันก็เป็นเดือนที่ต้องลุ้นนะ โอ้6ตัวโอเคสบายใจ เดือนหน้าก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับนี่มีกบดำ35ตัวนะครับเพราะว่าเปิดไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ มา ID 7เอาอะไรก็ได้อะไรก็ได้ผมได้หมดนะ แต่ถ้าเน้นๆหน่อยก็ อาจจะบากิ อย่างที่บอกในคลิปเมื่อเช้าไปดูได้นะบากิโอลิเวอร์ครับคือมีทั้งคู่จะแจ่มมากนะครับทีมแบบพัฒนาชัดเจน โอ้โหแชมเปญ มาลุ้นกันต่อที่ ID 8 นะครับID 8 ตามที่บอกในคลิปก่อนนะว่าคือผมได้อนุบิส2ตัวนะครับแบบนี้เนี่ยผมก็จะ มีโอกาสนะผมมีโอกาสที่จะปั้นนะครับเพราะว่ามี11ตัวนะหอคอยถ้าผมเล่นครบก็จะได้อีก6เป็น17มีซ้ำ1ตัวเป็น18เดี๋ยวผมขอดูร้านค้ากิวนิดนึงนะครับน่าจะยังไม่ได้ซื้อมั้งเนี่ยยังไม่ได้ซื้อนะ ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ส่วนตัวกาชา ซื้อได้1รอบอันนี้ผมซื้อเลยดีกว่าแบบนี้ผมจะต้องซื้อแบบนี้ เพราะว่าก็ยังไม่ได้ปั้นอะไรเช่นเดียวกันนะครับ ตั๋วมีสำรองไหมมี1ใบโอเค ขอให้มาซื้อเพิ่มได้1ใบ มาลุ้นกันครับ เดี๋ยวนี้มันต้องลุ้นแบบนี้แล้วนะ ขอสักรอบ ตั๋ว มา3รอบสุดท้ายฮึบ ขอได้ไหม อยากเปิด ให้หน่อย จัดให้หน่อยโอ้โหเหรียญมาอย่างเดียวเลย สุดท้ายจะได้เปิดหรือเปล่าอ้าวได้เปิด <laughs> ได้เปิด เกมเขาใจดีนะครับเกมเขาใจดีนะเหมือนจะให้เราผ่านนะครับ นี่ครับเหรียญตรากิวครับซื้อได้อันเดียวพอดีเลยนะ เป๊ะครับ โอเคซื้อไปหมดแล้ว เปิดได้ถ้าสมมติผมเปิดได้เนี่ยก็โอเคนะคงจะได้แค่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ การทำ9ดาวอย่างที่บอกไม่ต้องรีบก็ได้ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับเพราะว่า ในส่วนของ วัตถุดิบค่อยๆเก็บก็ได้นะครับใช้แค่ hyper max ก็โหดแล้ว ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ จัดมาหน่อยโอ้โห มาลุ้นกันต่อที่ ID 9 นะครับมีน้องๆเรียกร้อง ID 9 ครับคือ ID 9 เนี่ยจริงๆเนี่ยผมก็ถือว่าเป็น ID ที่ปั้นขึ้นมาแล้วมันก็โอเคนะเพียงแต่ว่าตัวโยเนี่ยผมปั้นขึ้นมาเนี่ยมันอยู่ในลีกที่ช่วยอะไรไม่ค่อยได้แต่ที่สำคัญคือเกียร์นะครับด้วยเกียร์เนี่ยมันยังไม่ค่อยมีเกียร์ที่ดีเท่าไหร่คือมีตัวนี้ผมโอเคแล้วผมมองว่าใช้ไปได้ยาวๆแน่นอนนะครับที่เหลือเนี่ย ต้องลุ้นนะครับเปิดให้ได้ตัวเก่งๆอย่างรอบนี้ผมยังเปิดไม่ได้นะก็เดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันนะคือจะเป็น ID ที่ผมก็ต้องอดทนละแต่ว่าเรามีหลาย ID นะครับเราก็เลยแบบว่าอ่ะไม่เป็นไรนะครับเล่น ID อื่นไปก่อน ID นี้ก็เก็บสะสมตาม step ไปนะครับแม้ว่าลีกจะจบไม่สูงแล้วนะ ID นี้จบไม่สูงเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้ดูแลแล้วผมจะดูแลก็ต่อเมื่อเปิดได้ ไม่เป็นไรค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่าเก็บกบก่อนวันนี้นะครับ โอเค มาลุ้นกันครับคือเดี๋ยวมีซีรีส์ตีเพื่อนแน่นอนนะครับ เดือนที่แล้วลืมขออภัยเดือนนี้ก็เดี๋ยวทำแน่นอนนะซีรีส์ตีเพื่อนก็คือจะมาอัปเดตครับเพื่อนๆว่าเปิดได้อะไรกันบ้างเช็คทีมเช็คเกียร์เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราดูก็จะมีจุดผิดพลาดเล็กๆน้อยๆตลอดนะครับ คือบางคนอาจจะดีแล้วอะแต่ว่าอาจจะแบบดีได้มากกว่านี้นะครับ เช่นเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับเกียร์อย่างเงี้ยสำคัญมากนะเกียร์ดีสุดเนี่ยเราควรจะใส่ให้กับ Ranger ที่ดีที่สุดในทีมเรามีเช่นแบบเฮ้ยเรารู้ว่าเล่นตัวเนี้ยมันแบบช่วยทีมได้เยอะมาแล้วมาแล้ว เล่นตัวนี้ช่วยทีมได้เยอะนะครับอาจจะฆ่าหรืออาจจะป่วนศัตรูได้เยอะนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ปั้น max สำคัญนะต้องเป็นตัวที่ปั้น max นะครับ มีแค่3ต้องซื้อเพิ่มครับ โอ้โหเพชรกิวเหลือนิดเดียวนะครับ หินปลุกพลังอาจจะเปิดไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับโอ้มันใช้ตั้ง45เลยนะ ทันเอาให้เปิดให้ได้ก่อน โอเค ID 9นะครับ ถ้าเลือกได้เนี่ย ID นี้ขอ baki เลยนะครับเพราะว่าพลังไม้นะครับมีอาธรรมอยู่แล้วมีพ่ออยู่แล้วนะครับ มาลุ้นนะครับโอ้โหเสียงหลงเลยครับ <coughs> ขออภัยครับ ID 9ฝากความหวังหน่อยสิ โอ้เจอต่ออีกแล้ว ID นี้เจอต่อตลอดเลยครับ มาลุ้นกันต่อ ID สุดท้ายครับ ID ลึกลับตอนนี้เป้าหมายมีแล้วนะครับก็คือจะทำ Oliver Max นะครับ อ๋อวันนี้ผมเข้ามารับไปแล้วนะครับตีบวกไปเรียบร้อยแล้วนะ Oliver บวก10เรียกได้ว่าช่วยได้เยอะนะครับคือ ID นี้ไม่มีเกียร์เลยเกียร์แบบฟรีนะครับ แทบจะ 100% เลยนะ ลีกมันก็เลยยังไม่สูงมากนักนะครับตัวตอนนี้นะครับก็จะมี event puzzle เผื่อบางคนยังไม่ได้เก็บนะหรือยังเก็บไม่ครบนะครับแล้วก็อันนี้นะครับอีเวนต์ raid collabo นะครับก็ตามอันดับของกิลนะอย่างผมเนี่ยก็จะได้เปิดอีกนะครับโอ้แต่ว่าเหลืออีกตั้ง10วันนะครับ โอ้ยจบปลายเดือนพอดีเป๊ะเลยเพิ่มโอกาสคู่เทพจบเรียบร้อยฉะนั้นคงจะลุ้นวันจันทร์นะวันจันทร์ตั๋วกาชา20ใบนะครับก็ ลุ้นเลยครับ โหโอเค ID นี้คือพอผมเปิดได้ตัวโอลิเวอร์ปุ๊บเนี่ยก็เหมือนจะมาดูแลเยอะซะหน่อยนะ ขอมาสักรอบนะครับได้เปิดแน่นอน ลุ้นกันครับ ID ลึกลับนะครับ คือตอนนี้ ID ที่น่าเป็นห่วงของผมมันก็จะเป็น ID 9 แล้วล่ะแต่อย่างที่บอกว่าใช้เวลาผมก็จะใช้เวลาอดทนนะ เก็บสะสมนะครับ ค่อยๆเก็บสะสมนะครับก็จะเน้นไปที่รอบโคโลโบเป็นหลักนั่นแหละ เปิดให้ได้ครับคู่เทพเราต้องมีตอนที่จังหวะที่แบบเหมือนแบบมันจะเปิดได้เยอะนะครับ เฮ้ยเอาหน่อยสักรอบโอ้โหอดเปิด ไม่เป็นไรครับ โอเคเดี๋ยวไปทิ้งท้ายครับ PVP ID ลึกลับนะครับคือ ID นี้เนี่ยคือมันเป็น ID เก่าที่แบบเอากลับมาเล่นครับแล้วแบบว่า ด้วย มันไม่มีอะไรเลยอ่ะมันเก่ามากไม่ได้เล่นเลยนะครับมันก็เลยทำให้ เล่นยากนะครับแล้วก็เปิดไม่ได้ตั้งแต่ยาฉาฮิเมะแล้วนะครับ อันนี้นี่ตั้งรับนี่ถือว่าโอเคหน่อยนะนี่ชนะก็คือชนะรัวๆเลยครับวิธีการนะ หาทีมนะครับที่อาจจะเป็นทีมลีกนั้นแท้ๆในอย่างเงี้ยถือว่าเป็นทีมลีกนั้นแท้ๆได้อยู่เหมือนกันนะ อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะสู้ง่าย ขืนเราฝืนนะครับไปตีทีมที่แบบว่าเป็นทีมที่เขาอาจจะไม่ค่อยได้เล่นแล้วโดนตกมาคือจบรอบใช่ไหมมันจะต้องตัดคะแนนนะครับตัดคะแนนออกนะครับบางทีมเขาก็ได้เป็นทีมที่โหดที่แบบว่าไม่สมควรจะอยู่ในลีกนั้นๆแล้วเขาก็ตกลงมานะครับ เราก็อย่าไปตีเขาสิ ลีหนีครับคือส่วนใหญ่เนี่ยจะแบบว่าโหพี่ทำไมเจอแต่ทีมโหดๆสู้ไม่ได้เราไม่ยอมลีหนีกันเองลีเดี๋ยวก็หลุดนะครับ รีไปเรื่อยๆครับอดทนเนี่ยอดทนหน่อย รีไปนะครับ ไอดีนี้เผื่อบางคนเพิ่งมาติดตามใหม่ๆว่าทำไมผมปั้นโฮโรโฮโรแม็กครับคือโมโหเปิดไม่ได้ครับแล้วก็รีวิวให้ดูด้วยความที่ว่ามันก็มีจุดที่พอจะเล่นได้อยู่ส่วนตัวบินผมปั้น max นับเพื่อการนี้เลยนะครับทำให้เกมเล่นเองเนี่ยมันเล่นได้ง่ายขึ้น เห็นไหมเล่นง่ายเลยครับพอมีโอลิเวอร์ปุ๊บเนี่ยก็โอเคเลยนะครับ ทีมนี้ถามว่าโหดไหมเฮ้ยก็โหดอยู่เหมือนกันนะตัว damage นะครับชินจังใช่ไหม แต่เรามีโอลิเวอร์กับมีตัวบินแล้วเขาไม่ใช้ตัวกันบินนะแบบนี้สู้ได้ครับ สู้ได้ครับ มาลุยกันครับ นี่คัดทีมตีเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับสำหรับID ที่แบบว่า ตัวยังไม่เยอะนะครับ คัดศัตรูครับง่ายๆคือลีกแถวนี้ต่อให้เขาเนี่ย L71 คือเราเห็นกันอยู่แล้วนะว่าแบบต่างชาติเนี่ยส่วนใหญ่บางคนเขาเล่นมานานมากนะบางคนอาจจะเล่นตั้งแต่ซีซั่น1แหละแต่ว่าเล่นแบบขอไปทีอะเล่นแบบเอ้ยเล่นเพื่อคลายเครียดแล้วแบบไม่ได้เครียดคือไม่ได้เครียดกับเกมเลยนึกจะปั้น max ตัวไหนก็ปั้น ชอบปั้นตัวไหนก็ปั้นอาจจะไม่ได้มีความรู้ไม่ได้ติดตามอะไรเลยครับเขาก็ปั้นตามความชอบหรือปั้นตามความเชื่อว่าเฮ้ยตัวนี้มันอาจจะเก่งหรือเปล่า เขาก็ปั้นไปนะเกียร์ก็จะแบบสเปะสปะนะครับฉะนั้นเนี่ยลีกมันก็จะจมอยู่แถวเนี้ยมันจะไม่เหมือนพวกเรานะที่แบบเฮ้ยมีช่องทางหาความรู้มีคนสอนครับว่าเฮ้ยทำยังไงเนี่ยให้ทีมมันดูดีที่สุด นี่แบบนี้ผมก็จะชนะได้ค่อนข้างจะง่ายเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ สักนิดนะครับเนี่ยเห็นไหมเกียร์เนี่ยก็ถือว่าเขาก็มีเกียร์ที่ดีนี่มีเกียร์ที่ดีแต่พอใส่ผิดนิดนึงเนี่ยมันคือจบเลยนะอย่างสมมติอันนี้เล่นมาถึงเวลตำนานแล้วนี่เกียร์ชิ้นนี้ดาบปลุกพลังนะครับ รองเท้าเลี้ยวนาดถ้าเป็นผมใส่ตัวเนี้ยตัวนี้มันก็จะป่วนมากขึ้นและแม้ว่าจะไม่มี damage นะไม่มี damage แต่มันก็จะปล่อยตัวไวออกมาป่วนได้มากขึ้นนะครับนี่สาย buff เนี่ยไม่ใส่นะนี่ดูครับอันนี้คือเป็นตัวอย่างเลยนะครับว่า ถ้าเราอยากเล่นให้โหดนะครับเนี่ยจินจงชินจังเนี่ยโอ้โหไปใส่เกียร์แบบนั้นเนี่ยเละหมดเลยนะครับ อันนี้อย่างเงี้ยทีมแบบเนี้ยก็ ผมใช้คำว่าไม่สมควรจะอยู่แค่ทอง2ควรจะไปเพชรแล้วนะครับจัดทีมดีๆใส่เกียร์ดีๆนะครับตัวไม่อันนี้เขาเล่นมานานแล้วเห็นมายะเลยคือรู้เลยนะครับว่า ID นี้นี่มี 4-5 ปีแน่นอนนะครับเนี่ยตัว Ranger เทพมาก ถ้าเป็นผมเนี่ยเอาฮีเมะออกไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับ ส่วนตัวที่เหลือก็เป็นตัวที่ดีและเนี่ยแบบนี้ผมก็จะไม่ตีนะครับเพราะว่าตัวเขาโหดเกินลีกนะครับ แล้วก็ อย่างไอดีนี้เราไม่มีไฟเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ไม่มีน้ำเป็นพิเศษนะครับแบบนี้ก็ถือว่าเสี่ยงอยู่ คืออาจจะยื้อไม่ได้ครับอาจจะยื้อไม่ได้นะครับ นี่ดูทีมเมาครับไม่ง่ายครับมีไผอยากตายอ่ะลองดู เหมือนเขาท้าเรานะอัดตีรอบสุดท้ายครับแม้ว่าเขาจะมี baki แต่ว่าผมมีโฮโรโรอยู่นะครับ คืออย่างน้อยมันต้องมีธาตุ support กันบ้างนะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับ มีไผอยากตายบอ <laughs> นี่ไงขอลองหน่อย ขอลองของหน่อยนะ เขามีตัวบินนะครับแต่ว่าเวล140นะครับฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะตีป้อมไม่โหดมากนักนี่เป็นไง นี่การปั้นตัวบินนะครับในลีกแถวๆนี้เพื่อทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ นี่ขึ้นมาทองแล้วนะครับ ขึ้นทองหนึ่งเป็นครั้งแรก เนี่ยเป็นไงยังมี ruby ได้อีกเยอะนะครับคือ ID เนี้ยคือเป็น ID ที่ เราหยุดเล่นมานานมากนะครับการมีตัวนะครับโคโรโบเก่าๆคือผมเอามาทำเป็นคอนเทนต์นะว่าสมัยนู้นเลยครับตั้งแต่คือสุดท้ายสุดคือคีริวนะที่ตัวเกมเขายกเลิกตรงนี้ไปนะก็คือไม่เข้าเกม 21 วันนะครับเข้ามาในรอบโคโรโบก็จะได้กล่องสุ่มโคโรโบแบบฟรีๆเขายกเลิกไปตั้งแต่โคโรโบคิริวแล้วผมถึงมีเนี่ยตัวโคโรโบบางตัวนะครับแล้วก็ลีกเนี่ยมันมีการ reset นานมากแล้วคือไม่ได้เล่นนะเนี่ยอย่าง ID นี้นะครับเล่นตั้งแต่ซีซั่น1เทียบเท่ากับ ID หลักผมแหละนะครับก็ ยังมีอีกหลายลีกอีกเพียบนะอย่าง ID นี้ก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวไปต่อได้อีกเยอะเดี๋ยวดูนะผมก็จะเอา ตัวกาช่าเปิด Ranger ครับ ruby เปิดเกียร์เดี๋ยวรอดูเผลอๆเดี๋ยว ID นี้ จะโหดกว่า ID 9ไหมเดี๋ยวรอติดตามดูด้วยกันนะครับเอาใจช่วยนะวันนี้ปิดลีกนะครับ ruby ได้มาก็อย่างที่แนะนำไปในคลิปเมื่อเช้านะครับว่าอยากให้ใช้ตั๋ว วันจันทร์เนี่ยหรือจะเปิดใช้พาร์ทเปิดก็ได้นะครับเนี่ยมาลุ้นกันนะแล้วก็มาลุ้นเปิด Ranger นะครับแล้วก็ ruby จะได้ลุ้นเปิดเกียร์เพราะว่าเกียร์มันแบบน่าโดนมากๆอ่ะ ruby ครับเปิดเกียร์ตั๋วเปิด Ranger Ranger ก็น่าโดนนะครับฉะนั้นก็ขอให้โชคดีวางแผนกันให้ดีนะครับขอให้ได้เกียร์ให้ได้ Ranger ตามที่ต้องการนะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ